อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปของอ่า eCash นะ หรือ XEC จริงๆตัว eCash หรือ XEC เนี่ยผมเคยทำนายไว้ครั้งหนึ่งนะ แต่ด้วยความว่าวันเกิดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีอยู่สองวันนะครับพอมีอยู่สองวันเนี่ย มันทำให้คำทำนายเนี่ยอ่ามีอยู่สองช่วงเวลาด้วยกันนะที่ราคามันจะขึ้นนะฮะ ผมก็เลยให้การบ้านไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะฮะว่า ถ้าถ้ามันขึ้นตามวันเกิดที่หนึ่งก็ให้ยึดถือวันเกิดที่หนึ่งนะถ้ามันขึ้นตามวันเกิดที่สองนะก็ให้ยึดถือวันเกิดที่สองนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราค่อยมาทำคลิปใหม่นะตอนนี้เนี่ยเออลูกศิษย์หลายคนก็บอกว่าอาจารย์ตอนนี้มันขึ้นตามวันเกิดที่หนึ่งนะเอออาจารย์น่าจะต้องทำคลิปใหม่ได้แล้วนะครับผมก็เลยทำคลิปใหม่ซึ่งคลิปใหม่เนี่ย ก็เป็นตัวยืนยันอย่างดีนะว่าราคาเนี่ยมีโอกาสไปถึงหนึ่งบาทได้แต่จะเป็นเมื่อไหร่นั้นเรามาติดตาม คลิปดีๆสำหรับคลิปนี้นะ eCash ก็จริงๆเนี่ยเจตนาเหมือนผมซื้อครั้งแรกนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมซื้อใน TikTok คืออย่างนี้ผมดู TikTok อะเลื่อน TikTok ไป TikTok มานะไปเจอมีคนคนหนึ่งนะไม่รู้คือใครอะนะฮะเขาพูดเรื่อง eCash ผมก็เลยซื้อติดไม้ติดมือเอาไว้แค่ล้านเหรียญ นะฮะแล้วก็ขยับมาเป็นร้อยเอ่อหนึ่ง หนึ่งจุดห้าล้านเหรียญนะตอนนี้ก็เลยซื้อเพิ่มเป็น สองจุดเก้า ล้านเหรียญว่าจะซื้อให้เต็มสามล้านเหรียญนะเผื่อถึงหนึ่งบาทก็จะได้สักสามล้านบาทนะอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ผมซื้อเก็บไว้เพราะตอนนี้นี่ Binance เนี่ยเขารับฝากนะและ eCash เนี่ยสามารถได้รับดอกด้วยนะก็เป็นการฝากฝากอะไรฝากเหมือนฝากออมทรัพย์นะฮะอันนี้ก็เป็นตัว eCash ซึ่งมีโอกาสที่ราคาเนี่ยนะจะไปถึงหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทได้ เพราะอะไรนะเรามาดูนะฮะจริงๆการขึ้นครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะขึ้นมาจาก ศูนย์จุดศูนย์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 แปดหก นะฮะขึ้นไปถึง ศูนย์ เท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะฮะก็สิบ หนึ่งสตางค์นะหนึ่งสตางค์ขึ้นไปถึงหนึ่งสตางค์ตอนนี้ราคาตกลงมาเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะก็ศูนย์เพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัวเสร็จแล้วถามว่าโอกาสที่ราคาของ eCash เนี่ยจะขึ้นไปถึงหนึ่งบาทได้เมื่อไหร่เนี่ยเอ่อถ้าเกิดวันเกิดนะอย่างที่บอก นะฮะเกิดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกศูนย์ นะฮะถ้าเกิดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกศูนย์ราศีกรกฎเนี่ย นะฮะ มันเคยขึ้นครั้งใหญ่ตอนนั้นเนี่ยเป็นราหูเล็งเสาคู่มิตรนะทำให้เกิดเว็บนี้ทั้งเว็บนะฮะเกิดเว็บนี้ทั้งเว็บเนี่ย ถ้าแล้วเผอิญเผอิญนะฮะการขึ้นครั้งที่แล้วเนี่ยมันขึ้นในช่วงวันที่เจ็ดมิถุนายนเพราะว่าดาวพุธ นะฮะ ดาวดวงนี้นะเล็งพระจันทร์นะ แล้วเราก็ต้องมาดูกันว่าช่วง แปด สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายนเนี่ยนะฮะพระศุกร์ ตัวนี้มาทับอังคารเนี่ย ราคามันจะขึ้นไหม ถ้าราคาขึ้นสองช่วงนี้ตรงเป๊ะนะทั้งสองช่วงนี้ตรงเป๊ะนะถ้าตรงเป๊ะนะ โอกาสที่ราคาจะถึงหนึ่งบาทเนี่ยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะอะไรฮะเพราะว่าตัวเสาร์ตัวนี้จะโคจรมาเล็งราหูตัวนี้แล้วเล็งพุธด้วย ซึ่งเป็นดวงเดียวกับบิตคอยน์เราเห็นบิตคอยน์นะฮะว่าบิตคอยน์เนี่ยทำเว็บนี้เว็บหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็เนี่ยเป็นเว็บอ่าเว็บพฤหัสต้องอาทิตย์ใช่ไหมฮะแล้วก็ราคาก็ดีดขึ้นไปเป็นภูใหญ่ๆโอกาสที่ราคาจะถึงหนึ่งบาทในช่วงวันที่หนึ่งมีนาหกหกนะตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาหกหกถึงสิบสามกุมภาพันธ์หกเก้าเนี่ยแล้วโอกาสที่หนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทเนี่ยก็เป็นไปได้สูงนะถ้าวันเกิดนี้ถูก แสดงว่าตัว XEC เนี่ยมีแนวโน้มที่จะ เป็น eCash นะ E ก็คือเอ่อเป็นเงินทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะฮะ eCash เนี่ยการชำระเงินโดย eCash เนี่ยก็ ก็มีความเป็นไปได้สูงนะถ้าเกิดไปถึงหนึ่งบาทแล้วถ้าเกิดไปถึงหนึ่งดอลเนี่ยโอ้โหโอกาสที่ตัว eCash เองเนี่ยนะฮะ จะเป็นเงินนะจะเป็นเงินแทนแทนเงินทั่วๆไปเนี่ยก็เป็นไปได้สูงนะผมก็ไม่รู้ว่า eCash เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเงินใช่ไหมในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะอันนี้ก็คงต้องไปถามพวกเพจที่เขาให้ความรู้แต่ผมอะคาดการราคาให้นะฮะโดยอิงจากดวงดาวนะถ้าวันเกิดนี้ถูกเนี่ยยังไงวันที่หนึ่งมีนาหกหก นะเสาร์เนี่ยจะเล็งราหูและเล็งพุธนะซึ่งเป็นคู่โชคชัยเลยนะคู่โชคชัยเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาหกหกถึงสิบสามกุมภาพันธ์หกเก้าเนี่ยราคาสามารถขึ้นไปได้ถึงหนึ่งบาทไปเกินกว่าหนึ่งบาทด้วยนะ เกินกว่าหนึ่งบาทได้ด้วยนะเอ่ออันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าอะไร แต่ต้อง question mark ไว้นะฮะทำตัว question mark ตัวโตๆด้วยว่าวันเกิดนี้ต้องถูกฉะนั้นเราต้องมาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งก็คือช่วงวันที่แปดสิงหาคมถึงหนึ่งกันยายนนั้นนะฮะพระศุกร์ นะต้องอังคารนะในราศีกรกฎราคาดีดขึ้นไหมนะถ้าราคาดีดขึ้นในช่วงนั้นสันนิษฐานเลยว่าวันเกิดนี้ถูกต้องแน่นอนและมีโอกาสจะขึ้นตามช่วงเวลานี้เนี่ยไล่ตามนี้เลยนะ เป็นไปได้สูงมาก นะแล้วก็จะเป็นเกณฑ์ดีด้วยนะฮะเกณฑ์ดีด้วยฉะนั้นแล้วเนี่ยใครก็ตามที่ถือ eCash ไว้นะในราคาที่ถูกแสนถูกนะในช่วงนี้โอกาสที่จะได้ทำกำไรหลังจากนี้ก็เป็นไปได้สูงมากนะฉะนั้นถ้า วันเกิดนี้ถูกนะสำหรับคลิปเก่าอันนี้คือคลิปครั้งที่แล้วนะฮะที่ผมทำนายเอาไว้ก็ไปติดตามดูคลิปเก่าผมก็จะให้ไว้ใต้อ่าใต้ใต้โพสต์นี้นะอันนี้ส่วนเป็นคำทำนายใหม่ที่เพิ่มเติมมาจากครั้งที่แล้วก็เอาไปเอาไปฟังกันนะว่าอืม ถ้าช่วงเวลานี้ถูกนะก็ ก็เป็นอะไรที่ดีนะสำหรับ eCash ใครที่เอ่อซื้อ eCash ไว้ใน Binance นะฮะก็เอาไปฝาก ไปฝากออมทรัพย์นะเราก็ได้รู้สึกว่าจะได้ดอกอยู่ หนึ่ง หรือ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ลองไปเช็คดูนะฮะสำหรับคลิปดีๆวิดีโอดีๆของ eCash ก็ มีเท่านี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดปักตะไคร้ให้อาจารย์ต้นด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆนะพอหายไอปั๊บก็จัดคลิปให้นะฮะต่อเนื่องกันรัวๆเลยนะเออเดี๋ยวผมพอดีมันเป็นวันหยุดด้วยก็เลยสามารถที่จะมีเวลาทำนายให้สำหรับคลิปดีๆนะเดี๋ยวผมจะพิจารณาเหรียญ อีก สองสาม เหรียญนะฮะหลังจากนี้เราก็จะทำนายให้ว่าเป็นเหรียญที่น่าสนใจไหมนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดปักตะไคร้ให้ผมด้วยนะฮะสวัสดีครับ